นฤมลสังลาย ด้วยนะครับผม วันนี้นึกโมโหร้าย อยากฆ่าเด็ก มาเสียให้ตาย นึกไปไม่อยาก ให้อยู่ อยากจะฆ่าคนแก่ เสียให้สิ้นซาก ลูกไปก็ลืมหมากลืมกู ว่า การพูดถึงที่แกเป็นรายการ อาจจะครบเลยอาจจะเป็นภูมิ คุณ ผมเล่นนางเอก ลาตูเด็กหมดน้อง ขอบคุณเยอะๆเลย เรานามตามท้องเรื่อง มันเองก็ชื่ออยู่แล้วว่าเงียบหยา นามสกุลชนะสินลงเย็น เออสงสัยน้องบานโมเองเนี่ยเนาะโมเลงการเงิน ทุกวันนี้นั้น รับราชการเป็นทหาร อยู่ในกองขององค์กษัตริย์แสงชินกรมีนคณีคเนียโนโมจมตเบทัพนิกูลแต่แม่ทัพนิกูลนั้นตุกด ทหารนูอีกจังหวัดเชียงใหม่เอ็ดก็นู่นน้อยสนิก็มีสระกราวนูตีด ชมตบ้านหัวปะเกลือ เอ็ดก็เมียนงนี้ก็พระราชการก็ต้องเหาะสระตูหัวปะเกลือซนก็ต้องสระกิเมียนกาเวิร์ดเป็นเจ้าซีมา ยืนก็กดกรรมการนู่นของนู่นพองก็ต้องตะเหาะสระซนสะเลยบอง ประกาศรู้นะ เออประกาศรู้อ่ะอ่ะ อ่ะเอ้ยอ่ะ อ่ะอ่ะ
ปนไปยา
นู่นนะ គ្នាមรู้
ปนไปช่วยต่อสกุล
เพราะสีอย่างนั้นระบัดគ្នានោះ
ปรับกี่พังไปจนปน
เอองั้นแน่นุ่มบ้านเต้นเหาะสระเหาะสเรตุสันตูอีหัวปักเกลือสันแม่ครัวคนดีพรุ่งนี้ขอมีสักตา
ไปช่วยต่อ
อย่าลืม